ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะฮะก็มี สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับมานำเสนอหนึ่งคันนะฮะ จะเป็นคูโบต้ารุ่นพิมพ์นิยมนะฮะตัวนี้ สองสองศูนย์หนึ่ง ดี ที โฟร์ wheel นะฮะ ก็สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ยังไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำสีครับเดิมๆแบบนี้นะฮะยังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดู ตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ สองสองศูนย์หนึ่ง ดี ที นะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปเข้า เข้าสวนเข้าไร่เข้านานะครับ ใส่ล้อโยงนะครับ ตัดหญ้าหรือฉีดยาทำลูกกระโพดนะฮะหยอดกระโพดนะฮะ ได้หมดนะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกชมได้ครับ ร้านของเราอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าสตาร์ทเลย ครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่าไปเลย อ่าถอยหลังถอยหลัง ครับโอเค อ้าว อ่าปลดเกียร์ว่างอ่าปั่น พี ที โอ นะฮะปั่น พี ที โอ ปั่น พี ที โอ ปั่น พี ที โอ อ่าโดยใช้งานได้ปกตินะครับ ครับไฮดรอลิกไฮดรอลิก อ่าไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะฮะ อ่าตัวนี้มันต้องมีน้ำหนักกดลงนะฮะอ่าต้องมีน้ำหนักกดลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะลงนะฮะขึ้นลงปกตินะครับสนใจมาอ่าสนใจก็มาทดลองขับก่อนได้นะครับร้านของเราอยู่ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะฮะ สนใจมาเลือกชมได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่งนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะฮะ ก็มีรถให้เลือกมากกว่าห้าสิบคันนะครับก็สนใจเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ตลอดนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ